ข่าวดีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จ่ายเงินเยียวยาอีก สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเงินนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และคุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้นะคะ จากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ซึ่งหัวข้อข่าวก็บอกว่าจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา ดีเดย์วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวนะคะว่าขอแจ้งข่าวดีให้กับเกษตรกรชาวสวนยางว่าเงินส่วนต่างงวดแรกตามโครงการประกันรายได้ยางพารา หากไม่มีอะไรผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงไปจากที่กำหนดไว้ ก็จะได้เริ่มจ่ายส่วนต่างครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ และถัดจากนั้นก็จะจ่ายต่อไปทุกเดือนเป็นระยะเวลา หก เดือน จนกว่าจะหมดฤดูการกรีดสำหรับปีนี้ นอกจากนี้ที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ ขณะนี้ราคายางและราคาปาล์มในภาคใต้กระเตื้องดีขึ้นมาก รวมทั้งภาคอื่นที่ปลูกด้วย สำหรับยางพาราขณะนี้ราคาไม่ได้ทรงอยู่ที่กิโลละ สี่สิบ บาทเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยยางแผ่นดิบมาตรฐานชั้น สาม ราคาก็ขึ้นมากิโลกรัมละ หกสิบ กว่าบาท ยางแผ่นรมควันราคา เอฟ โอ บี ก็ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ กว่าบาทแล้ว ขณะเดียวกันน้ำยางข้นก็ขึ้นไปกิโลกรัมละ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด บาท ยางก้อนถ้วยก็ขึ้นไปที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาท แล้วแต่วันแล้วแต่กรณี ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ราคายางขึ้นมา หากจะพูดถึงราคายางแผ่นดิบชั้น สาม ที่เป็นยางมาตรฐานอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ ขณะนี้ก็ต้องถือว่าทะลุ หกสิบ บาทไปแล้ว ส่วนปาล์มนั้นก็ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ สี่ บาท ปรากฏว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ราคาปาล์มก็ทะลุ สี่ บาทไปแล้ว ขณะนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ หกถึงเจ็ด บาท ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพารา และชาวสวนปาล์ม นายจุรินทร์กล่าวนะคะ และนายจุรินทร์ก็ยังได้กล่าวอีกนะคะว่าสำหรับเกษตรกรที่ถือบัตรสีชมพูนั้น ในช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้ลงนามเสนอที่ประชุมครม.ไปแล้ว และก็คาดว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้ในวันอังคารหน้า หากที่ประชุมเห็นชอบก็จะสามารถจ่ายเงินส่วนต่างให้กับผู้ที่ถือบัตรสีชมพูได้เช่นเดียวกันกับปีที่แล้ว นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ confirm นะคะว่าจะมีการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็รอรับเงินในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้เป็นงวดแรกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ